เอาบ่ได้ถาม
มากินข้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนพ่อกับซ่องน้องแทน
เนี่ยตัวเนี่ย
ป่นปลา
ป่นปลากับอีหยังอันนี้นะ อันนี้นะอีหยังนี่นะ
ลาบเป็ดลาบ
จำจำ
ลาบเป็ดว่าซะมามาพี่น้องมา
ป่นขาเป็ด
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
มึงบอกกินบ่
มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องปลาหลายขุหลายคนพี่น้อง คือสิแซ่บคือสินัว
ลาตะกะยาตื่นมาห่อแทนที่สิไปหลังลงไหหน้า
มาก็นั่งเต็มอยู่ที่ยังเสืออยู่
โอ้
คือบ่มีเวียกนี่
เป็นหยังมาแปลง
มึงจะจูดที่ยังถิ่มอีกใช่บ่
มาแปลงรถออกมา
โอ้ยน่าจะจูยังพอจูก็ได้ยัง
มึงหากลับมา
มึงเดินไปยังอีกอ่ะ
มาใส่จะทาน
เหลือไผนะ
โอ้ยเอามาให้นายได้สู้อะนะ หมูนะ
กินมันหวานนะ
มัน
กินบ่มันอยาก
ในพวกต้นนะมันก็ จะเล่าในอะไรในตัว
เห็ดเจ้าล่าวอยู่
อิหยัง
เห็ดก็บ่มีพริกมีเกลือนี่
บ่อีตวนมึงบ่มีผีกติ
นี่คือบอกคือใครว่าอะไร
กินเนาะ เดี๋ยวเจ้า
ใส่เข้มเผื่อเข้ม
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้านำกันเด้ออุ้ยหน้ายังเพิ่นได้เครื่องให้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
โมเมนต์เกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้า
เจ้าก็บวก
หานะถั่วเจียวมี ใช้ลูกไปนอนอยู่ปุ๊ เออกินจังไปนอนเลยลูกเด้อ
นอนยังบ่เห็นบ่ให้หน้านะ
ลงตัดผม จิว่าสิแกงไก่
อะไรมันฟัง
ไป
มาต้นมาโอ้ยจะกินแต่ไก่แล้วไหม
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดของแม่อย่าเฮ็ดของแม่ลูกอย่าเฮ็ดของแม่บ่ได้เพิ่นอยากให้ถ่ายเพิ่นกินลูกศิษย์บักหลากินลูกศิษย์แซ่บบ่ลูกบ่ โอ้กินเผ็ดได้บ่ อ๋ออยากให้ถ่ายเพิ่นอยากให้ถ่ายเพิ่นเอง เอ้ย
ไปตัดผมอยู่ได้มื้อนี้วันว่าสิแต่เช้าแค่เขาเมื่อหน้าก็บ่ทันได้สวยหน้าก็บ่ทันได้อาบโอ้ย
ห้องไม่ถามถามพี่ว่า
เลยมันขับ
เรามานอนอยู่พี่เนาะ พอพูด ปล่อยตานั้น
กูเมื่อไม่อะไรเขา
งานเล็ก
เด้อ
ข้าวอันนี้
แม่งแทนถ้ากินน้ำลังดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนเพราะว่าบ่มีทางเข้า
คนเหลี่ยมลายเด้
ยังบ่มีทางเข้า
เขาไม่เท่าไหร่ยังมาบ่ได้ เลิกเราไปเลย
ข้าง
แบบไปแง่งอะไรเราไปตำรวจได้นะ
อืม
ไปจะกลัวอะไรได้จะกลัว
ไม่ช่างมัน มันเด็ก
จับอยู่เนี่ยจับ
ลงตลาดบน
แล้วปฏิองเขาหน่อยนึงก็ ต้องน่ากิน
เนี่ยกิน
อากาศก็หนาวๆแน่พี่น้องจักหน่อย
มันก็คือปกติอยู่แล้วอยู่ต่อไป
โอ้ย
มันหมดพอดีเลย
เห็นอะไรลูกเห็นอะไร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 
อืมเอา
คนยังก็แบบนี้ หัวมันกองก็อยู่สุด
อืมบ่เขาหนักนะคนเขา
ใช่ลูก เออกินมาแม่ป้อนแม่
มันตื่น มันตื่นให้กัน
จะบ่ได้บอกเขา
อืม
ถึงกระดาษ
เลยนะ
ไม่ ไปปรุงเข้าไปอุ่นเดี๋ยวนี้
พากันปลุกหยังกันเนาะ
ท่านเจ้า
มันเป็นอะไรได้เนาะบัด
อืม
สุดยอดเลยบัดเอาเบิ่ง
อืม
มันเผ็ด
แม่นเขาโทษ
ฮะ
ขาดเบิดทุกอย่าง กินน้ำไม่ไหวเนี่ย
เรื่องเขาบ่มีข้าวคั่วมีเป็นนัวแม่เอ้ย
อีบวงว่า FC ว่าให้ลดแป้งนัวโอ้ยลดแป้งนัวลดบ่ได้ได้พี่น้อง
อืม
ถ้าไปลดพวกนัวนี่นะบ่กินหยังเลย
คืออยู่บ่
อืม
คือไก่คือเป็ดอยู่ ไม่ใช่ตัวเดี๋ยวกี้คือขี่คนดอก
จนป้าให้ลดพงนัวน่ะบ่ได้กินหยังจักอย่าง
คือสวย คือของมันอยู่
อืม
หยัง
เอ้า
เขาอุ่น
ตัวแม่ก็เป็น
เขาปิ่งแต่เมื่อวาน เขาอุ่นอุ่น มันกระบุด
ของขางคือ กินแน่ลูกหล่ะ
อย่างที่สามหาม เดี๋ยวลองเจีย
กินแน่ลูกหล่ะ
มันเหมือนตัวยังไม่เข้าไปบุ้ย อ๋อตัวมันนี่ตัวนี้ ที่มันแบบ
มาแม่กินน้ำ
มันมาหา
แม่กินน้ำ ป้อนแม่ไว้
มันจบเนาะ มันเป็นแบบนั้น นอนอยากตั้มหุ่น อืม เจ็บเจ็บ อยากว่ากัน นอน เจ้าหุ่น
พยาบาลไม่เฒ่านะ พยาบาลไม่เฒ่านะ
ที่กูกินแล้วบ่กูจะกิน มันก็ตามกินแล้วแล้วมันจะ
จักรถไทยไทยแก่เขาตามรถนะ น้องหัวหน้านะ
ราชบคองกูบ่ มันสวกครบอยากกินสวกครบ
ก็ทำผมมาให้เนาะ
แม่น้องกระดาวเออพ่อน้องกระดาว
บ่อึดดอก
อืมบ่แม่นแนวสดลูก
มือหน้าค่ะยังใครกินบ่ได้ก็ เขาแล้วเกี่ยวเขาอันทุกๆเลย
อยากกินแล้วค่ะ
โอ้ย
ฟังครับ
ซ้ำสิแซ่บมือนะ
ลูกก็ปลาคอ
ว่ามันยังบุญบุมาหายเนาะ
เดี๋ยวแม่สิล้างลูก
บอก
นี่ลูก
ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
กระดูกปูจริง
อย่าเล่นลูกมาแม่เอาไว้ให้มาแม่เอาไว้มาเอาไว้นะลูกเนาะ
เจ้าก็น้องสู้แม่งอยู่เป็นจำจริง
ไอ้ที่มาใกล้
เจ้าพี่
ยาพี่น้องเอ้ย กินน้ำลังยาก่อนหมู่
ยางว่าเขาป่า
กินไรเธอ
ได้ถูกเจ้า
กินใช้มีป่าไปเอา ไปบ่
วิ่งกันยุ่งแล้ว
ไข่ไก่ที่ยัง
ว่า
ไปไป นี่น้อง
มันเจ้าลง
ที่เกี่ยวไปจำ มันกระต่ายลง
นี่มันเกี่ยวของมันบ่
ว้าเกี่ยวกับมันเด้อมันไม่มาเอาเกี่ยว
แล้วให้หนึ่งแล้ว กระโปรง
ง่ายที่ให้อ่ะ
ที่หายังอีลูก
ให้บ่
อะไรเนี่ย
หน้าตาอีโบ
ถ้าเลยบ่าเรา
ฮะ
เรา
น้ำภาษาคือมากๆเลย
มากินเพียไป ไป มากินเพีย ลุก มากินเพีย
กล้วยจะไปไว้
นอกเลย
กินนะ
ใส่พันบ่
กินนะ
อืม
เวียดเด้กินนะโอ๊ย มามากินนะ
แกงไก่
ก่อนนะ
อ่ะฮอตชิอ่ะเบิ่ง
ไก่ในที่
ฮอต10 นาที 10 กว่ามันอยากเหลือมอยู่เด้อพี่น้องจังหน่อยพี่น้องเอ้ย เหลือมทางหลัง
จิ้มมาจิ้มมา
ได้แม่แทนสิขับกี่ข่าวแล้วพี่น้องเอ้ย
จิ้มมา จิ้มดีๆมันจีเฮีย
นะ มันกินไม่จะไปกับเขา แต่ฮะมันคือหายที่มันคือ
สวัสดีพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยแม่แทนข่าวน้ำลังหมู่
โอ้ยน้ำก็คือมาแล้วแถวบ้านนี่
มาท่านได้กินครับ
เบิร์ดละหมากอันนี้นะ
ไม่รู้ว่าทำให้
เก็บน้อยพวกเนาะ
น้ำน่ะกระตุ้นอยู่ข้างหน้า
ให้เก็บ
มันเย็น
ก็บอกให้เอาเขาเอาทั้งในจะบอกเขา
ง่าย
อ่อนแม่ มันอ่อน ง่ายมามันจิบ
บ้าเก็บมัน
มามากิน
โอ้ยแล้วกบนี่ก็มีมาแค่
เฮ้ยแก้มันให้มาแข่งให้
เก็บมันเลย
ฮอนฮอนฮอน
ใช่มันมีแต่คนกินผู้เดียว
กระตุ้นหนึ่งอยู่ข้างหน้าโคนะนะเกี่ยวกับอยู่พอเข่า
ฮอนบอก เออฮอนเนาะ
เอ้า
หอดบ่
เกี่ยวดวงหนึ่งไม่เหี่ยอยู่ใช่ชูอันนี้
อ่ะ
มาเลยพี่น้อง กินอะไรทุกคน
เป่าเนี่ย แล้วเป่าของเรา
ได้แล้วได้ฮะ
มึงสิกินบ่ บ่ เนี่ยชูกูนั่งกินมากินในห้องสิ ลูกชิ้นเป็นยังไงเลยตัว
ลาบเท่าน่ะใส่กบมันจังแซ่
มันเด็ดเนี่ยยังไง
แจ้งแล้วมันจะแซ่บ
โอ้ย
พากันไปเบิดแล้วพี่น้องเนาะ เรื่องแม่แป้งคนเดียว
เอาก็หอดเลยหอดเลย
เออหมูแดง
โอ้โห
ตอนนี้หมูแดงครบ
เอาเลย เกี่ยวอีลูกกูก็เอาเออ แต่กูก็ปลาอะไรกูเกี่ยวหัวมัน
ที่รถไทย
จากแล้วเกี่ยวค่ะก็อยู่ในกระตาเลยนี่จะเกี่ยวค่ะ
เอา
เอ๋อ
เออมันยังเย็นฮะ
เอามากินนะคะมากวนนะคะ
บอกมัน
มากวยซุก
เออ
อีหยัง
มากวยซุกอีหยังคือโต๊ะอีหยังคือนึงค่ะ
จังแสบเลย
หาเกี่ยวบ่มีเกี่ยวบ่อยู่ในอันกระทังนะเกี่ยวยังเป็นเศร้า
นี่เกี่ยวใหม่ๆนะ
ฮะเกี่ยวเออตื่น
นี่มันคือว่าเกี่ยวอันนั้นเกี่ยวอันนี้อยู่ซะ
อันนี้เอา
ไม่อยากเกี่ยวเว้ยเกี่ยวเขาจะจิแล้วทงน้ำได้สิเขา
อันใด
เกี่ยวบ่ได้
อย่าไปบี้อย่าไปบี้ถ่ายกินทำไมพี่
โอ้ยเถิงอะไรพ้นเอาที่
วนให้ตี
ว่าเฮ็ดยังขึ้นอีกอันนี้
เฮ้ยละโงก
ว่าตกลงรถมันสิมาหรือบ่มาประทามบางฮิตอยู่เดี๋ยวนี้
ได้พี่น้อง
เสียเวลาได้